เอาเกคอ่ะแม่กูตีแม um um ่กูได้หน้าเช่เดี๋ยวได้หน้าเช่พี่น้องเล่สักจวงอ่ะเซมอ่ะขึ้นเกลืองมาไปแน่ให้ให้มึงขึ้นเกลืองไฟแน่ก็ต่อแม่กูไม่ความมาตีเกลืองย้ำฟังเม็ดใกล้ไม่ตีกัวขาตัวขึ้นเลยแล้วปดกัน คุณเคยุณเคยุูครูนักเมินควางน้ำประคงาอันกูใจมึงระบบิดเลยใ่ไม่รับไม่กล้ากูกรคําว่ากูรับกูดไม่เอ้กูนัไม่เป็นอูกูอไม่ชูดอ่ะมากูช่ดใ้มาตอนแบอกกู่คุณเคยุณกลูนักเมินคว้างน้ำประคงฆ้ามึงต่อเลยนักเมืินคว้างน้ำประคงฆ้านักเมือนคว้างน้ำประคงฆ้า พ่อว่าคุณเอ no? ้ยคุณครูนักเมืองฟังน้ระคงคาเฟน้ากเงกินใจอง่ไรมายังไม่รู้สินไม่ร้สุดนักเม้มือน้โปตั้งแม่ก็มานั่งแล่้มแม่มานังจมรนยเท่ <upside transform ación> <enter> ุดมันจกเมืช่จะมึงรับแต่คงกาคงกา ให้เราบอกกูค่ะแล้วมึงได้ยินกูบับบเลนแล้มึงคว้างอเจมมึงว้างไหมอู้มึงว้างไหมตอนดี้ว้างอะดีตามใจกูัวได้หตามกูอันนี้สิตนมบอนไปพี่น้องยิงใจมากระจัง ร้อยนะมมันกีบกูน่าโนกันอ้อยินฟีนอนเจ๋วจว่านาก้นนี่ยาไม่จ้อยว่าก็เฉยโอ้ยความรักความเมตตาเจเฉยน่นลมามาเปจังอีะกูเลยโอ้ยความรักความเมตตาไม่ใโนกูไม่คะอยากโอกะอมาเลย อมันจีบกูจีโอกันจูนปอกมันจีบกูจีโอกันจูนแล้วจ้าวัวกูตัวใครนี่วัวรุดเหล่าเมนุกันหนึ่งแล้วก็มีความทุกข์เก็มีความทุกข์เกว่าความทุกข์อายุเกี่ยวกูนเล่นเล่นเล่นมาหมายังไม่หยุดโอ้ยความรักความเมตตาไม่์เออเจียเจีย Attack me!